ความที่แบบว่า เอ่อที่พี่ออฟบอกเนอะเรื่องนี้คือเตรียมการนานมากกว่าจะแบบว่าแฟนๆรอคอยเออความคาดหวังของเราพอออกมาแล้วจะยังไงดีบ้างเอ่ย
ครับ ใช่ครับ ก็น่าจะดีขึ้นในทุกๆด้านเลยนะครับผม ก็เราก็มีการเตรียมตัวบทเรื่องบทมาเยอะพอสมควรครับผมเตรียมพวก location เตรียมพวกอ่า
โอ้แบบ
การเตรียมตัวต่างๆนะครับผม
ใช่ครับทำการบ้านในทุกๆเรื่องเลยแบบมันมีหลายๆซีนที่แบบว่า
ใช่ครับ ครับ
มันยากขึ้นมาจากในนิ่งเฮียมากๆครับเราก็แบบเตรียมตัวกันหนักมากๆแล้วก็ครับก็
ครับ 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 ก็มี มี มีซีนบางซีนนะครับ บางฉากนะครับผมที่
แล้วกลัว spoil แล้ว
ที่แม็กตัวแม็กกับน้องนัทนะครับ ยังไม่เคยแสดงมาก่อน แล้ว
อืม
อืม
ก็ได้จะได้เห็นในดื้อเฮียก็หาว่าซนนี้นะครับผมก็เป็นการทุ่มของพวกเราแบบสุดๆจริงๆครับ เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูครับใช่
ใช่ครับผม
มันจะเป็นใน part อะไรยังไงคะ
ก็ทุก ก็สุดในทางด้านดราม่าสุดทางด้านเอ่อ happy
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับผมด้วยแบบ
ใช่ครับ
หลายๆ mood ก็จะไปสุดใน mood นั้นๆครับก็อยากให้รอดูครับ
แล้วสำหรับคนที่ลุ้นความหวานอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะเออ
ฮะ ครับ
อืม
สำหรับคู่เรายังไงบ้าง
เอ่อคู่เราด้วยความที่ทุกคนจะจะเห็นว่าดื้อเฮียเนี่ยเฮียกับคนเดียวเนี่ยเฮียอี้กับคนเดียวเนี่ยจะแบบมีการทะเลาะกันหรือว่ามีการ
ตลอด
ตลอดนะครับแต่ว่าด้วยด้วยการที่เราทะเลาะกันน่ะก็จะมีมีจะมีทิ้งจะมีทิ้งความน่ารักหรือความน่าหมั่นเคี้ยวเล็ก
อืม
ๆให้ให้คนดูได้แบบ
อ่า
ไม่ได้จะแบบโมโหมาอารมณ์ฟัดเหวี่ยงกันตลอดเวลาครับผมก็
เออเออ
น้อง
น่ารักครับ
กับกับซีนที่เข้ากับพี่ๆรุ่นใหญ่อย่างพี่แจ๊บเองอ่าเป็นยังไงบ้างเล่า
ครับ ครับ
moment นั้นให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ครับก็โอ้เป็นตอนเข้าแรกๆนี่ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าพี่แจ๊บก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่แล้วเนอะ
อืม
เราก็แล้วก็ด้วยตัวแต่ว่าด้วยตัวเฮียอี้กับปามกรนะครับต้องไม่ได้จะไม่ได้เป็นลูกขี้ขี้แงอะไรประมาณนั้นแล้วก็ต้องแบบมีการอืมป้าก็ป้าเหอะ
อืม อืม เออเออเออ
เจอเฮียดีกว่าครับอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีฟาดฟันกันบ้างครับ ก็ก่อนจะเข้าฉากก็ต้องเฮียอี้นะไม่ใช่แม็กครับ <laughs> ต้องท่องเอาไว้อย่างงี้ครับผมจะได้กล้าเข้าไปแบบอืมสู้ฟาดฟันหน่อยครับใช่
อืม อืม แล้วน้องคนเดียวได้เจอกับป๊าด้วยไหมฮะ
เขา หุยเจอทั้งสองป้าเลยใช่ครับผมก็แรกๆเจอป้าเจอพี่แจ๊บเจอป้ามาก่อนก็จะมีความเกรงๆเหมือนกันครับเพราะแบบพี่เขาก็เป็นนักแสดงที่แบบเราดูเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วพอได้มาเล่นด้วยเงี้ยครับแต่ว่ามันของของนัทอะมันจะชิลหน่อยตรงที่แบบคนเดียวกับป้ามาก่อนอะคือ
โอ้ลูกรักเลยลูกรักเลย ครับ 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 ลูกรัก
ใช่เขาเป็นลูกรักแล้วแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือป้ามาก่อนก็จะ spoil เราตลอดจะแบบว่า
อืม
ครับ
คือเขาแทบจะไม่เห็นเฮียอี้เป็นลูกแล้วครับแต่เขาเห็นผมเป็นลูกรักมากกว่าอย่างเงี้ยเวลาเข้าซีนก็จะสนุกมากๆครับผมแล้วก็มีอีกซีนหนึ่งที่แบบ
ครับ น้ำตาไหล
<laughs> อะไรนะ
<laughs> ครับ
ครับแล้วก็จะมีอีกซีนหนึ่งที่ได้เข้ากับพี่บีนะครับผมปาสัทธาผมก็อยากให้ทุกคนรอดูซีนนี้เหมือนกันเพราะว่าคิดว่าเป็นซีนหนึ่งที่มีการแบบ
ครับ
ใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะมากๆครับผมก็เป็น
ครับ
อืม
ซีนหนึ่งสำคัญของเรื่องครับ
อืม
อยากให้เราติดตามแอบ spoil ก่อน
อีกหนึ่งสิ่งที่ดูเหมือนยากนะก็คือ
อืม
มีมีมีน้องหมาเข้ามาด้วย
ครับ
อุ้ย
เออ <laughs> วุ่นเลยไหม
โอ้แต่ว่าคือตอนแรกอ่ะเราคิดว่ามันจะยากครับแต่พอไปไปมาๆคือน้องหมาของเวอร์ชันเนี้ย
ครับ ครับ
อืม
ดื้อเฮียเขาค่อนข้างจะแบบน่ารักแล้วก็ professional แบบทำงานง่ายกว่าน้องน้องหมาในนิ่งเฮียมากๆ
เออ
อ่
ครับ
อืม
า
เพราะว่าเหมือนเหมือนรอบเนี้ยด้วยความที่ดื้อเฮียของเราจะมีฉากหมาน้องที่เยอะขึ้นเนี่ยครับ
ครับ
อืม
เราก็ต้องการ skill ของหมาน้องที่แบบเก่งขึ้นมากขึ้น สามารถ action อะไรต่างๆได้มากขึ้นเนี่ยครับเราก็เลยซึ่งทางพี่ออฟก็ได้ลงทุนครับผมได้ไปจัดน้องหมาน้องที่แบบก็ค่อนข้างมีราคาประมาณหนึ่งมาถ่าย
ครับ
อ่
ซึ่งน้องเขาเก่งมากๆ
ครับ ครับ
า
ครับผมตรงที่แบบ
train มาแล้ว
ใช่ train มาแล้วสั่งให้คอยอุ๊บอยู่เฉยๆ
ครับ ก็
เออ
สั่งให้เดินมาตรงนี้หรืออะไรเงี้ย
เออ
ครับ
คือทำได้หมดแล้วแบบยืนรอหน้าเซตยี่สิบนาทีไม่บ่นเหนื่อยน้องเป็นอย่างนั้นเลยครับเป็นนักแสดงมืออาชีพเลย
เออ
เฮ้ยน้องน้องบอกว่า
ต้องมีรางวัลแล้วล่ะต้องมีรางวัลแล้วล่ะ
รู้ได้ไง
ให้รางวัลง่ายๆเป็นขนมแบบเดียวน้องแล้วน้องก็
ครับ ครับ
มี energy ทำงานเลย
โอ้แต่น่ารักมากครับน่ารักมากครับ
แล้วหมาน้อง
ใช่ครับ
น่ารักมาก
เวอร์ชันนี้เป็นตัวช่วยของเฮียอี้หรือว่าเป็นตัวช่วยของน้องเดียวคะ
ตัวช่วยของน้องคนเดียว
อุ๊ย <laughs> ก็
<laughs>
ช่วยบอกไว้ว่าหมาตัวนี้อาจจะเห็นมีแค่หัวเดียวนะครับจริงมีสอง
เออ
<laughs> อยู่ฝั่งเฮียอี้ด้วยอยู่ฝั่งคนเดียวด้วยครับต้องรอดูครับ
มีหมาสองตัวเนี่ย
ว้าย
<laughs> ไม่อันนี้ก็แซวเล่นครับก็คือ
เออ
ครับ
อย่างในเรื่องเนอะเราอ่ะจะต้อง
ครับครับ
อืม
แน่นอนเราคาดหวังว่าเห็นเฮียอี้แบบว่ามาดขรึมอยู่แล้ว
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยเราจะได้เห็นมุมอื่นๆอะไรอีกบ้าง
อ๋อจะได้เห็นทั้งด้านเข้มแข็งแล้วก็ด้านด้วยความที่เฮียอี้เป็นคนที่ต้องการให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งครับแต่จริงๆแล้วข้างในเขาอาจจะอ่อนแออยู่ต้องการคนดูแลอยู่อย่างเงี้ยครับก็อาจจะได้เห็นมุมอ่อนแอของเฮียอี้ด้วยครับ
แอบอืม
อ่า
อะไรนะครับ
อืม
อ้อนอ้อนนะ
อ้อน
อ๋อ
หัวใจอ่อนแอครับ
โอ้
ต้องการคนดูแล
เออคนไหนดูแลคะ
เอาใจใส่ครับ
อืมคนไหนครับคนเดียวหรือเปล่า
<laughs> คนเดียวครับไม่ได้หมายถึงในเรื่องครับคนเดียว
อืม
อ๋อ
ครับก็อาจจะได้เห็นมุมอ่อนแอของเฮียอี้ด้วย
อ่ะ
อืม
เพลงล่ะครับผมหลายคนต้องเฝ้ารอแน่นอน
ครับ
อ่า
เรื่องของเพลง
อ่าอุ้ยใน teaser ก็จะได้
ครับผม อ่าใช่ครับผมก็
ได้ยินเพลงของน้อง ครับ
เดี๋ยวคิดว่าวันนี้แหละทุกคนก็น่าจะได้แบบฟังกันครับผมกับ
ครับ ครับ
เพลง Naughty Boy ที่ตอนแรกเราอาจทุกคนอาจจะได้มีปล่อยใน trailer แล้วก็เป็นแบบเป็น
ครับ
hook หนึ่งเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งวันนี้ทุกคนก็จะได้ฟังกันเต็มๆนะครับ
อ่
ครับ
ผมก็
า
อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามเพลงนี้เลยเพราะว่าเพลงนี้เป็นแบบเพลงแรกเป็นเพลงประกอบซีรีส์เพลงแรกของเราด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
ที่สำคัญนะครับผมปะปาออปชั่นของพวกเราแต่งครับผม
เออ
บอกเลยว่า โห skill การแต่งเพลงพี่ออฟนี่ไม่เป็นสองรองใครจริงๆนัดแบบมีความสุขมากๆตอนที่แบบได้ไปอัดได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูเลยคิดว่าทุกทุกเมื่อทุกคนได้ฟังอ่ะทุกคนจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมเพลงนี้มันแบบมันดื้อจังเลยมันฟังแล้วมันแบบรู้สึกอยากขยำรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว้าครับ
เออ
เอออยากขยำไหมคะ
อ่าต้องรอดู
ใช่ฮะ
อะไรนะครับ
อยากขยำไหม
อยากขยำไมค์ร้องด้วยกันครับ
อืมมันแบบ
เอ
นี
อืมแบบ
อ่
อะไรอย่างนี้ครับ
มันแบบฟังแล้วจะหมั่นเคี้ยวครับ
อ่ะ
ครับผม
ท่อนหนึ่งลูกสักท่อนหนึ่ง
ครับ
สักท่อนหนึ่ง
ท่อนเออ
อ่ะ
สักท่อนหนึ่งปิดท้ายเลย
เออชอบเลย
ครับ ถ้าฉันจำเป็นต้องดีกับใครก็ขอให้เป็นเธอดีกับเธอได้ไหมขอสักสนนะ baby naughty boy you know me อ่าอะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับนะครับ
ครับ เดี๋ยวต้องรอฟังตอนเต็มครับผมอ่า
อ่ะ
อีก
ครับ
ฝาก
อีกอีกอีก
ครับ
อ่ะอีกนิดนึงอ่ะ
นิดนึงแล้วกัน ด้วยความที่เราสองคนเนี่ยเล่นคู่กันมาแบบโอ้โหหลายเรื่องนะ
อืม
ครับ
จริงๆมันมีตรงไหนที่แบบว่ายากสำหรับเรื่องนี้ไหมเราสองคนยังเหลืออีกไหมส่วนยาก
อืม อืม
ก็จริงๆยากยากทุกครั้งครับในการที่เราจะแสดงออกมาให้มันดีครับผมแต่ว่า
ใช่ครับ
แต่ว่าเรามีการสื่อสารที่เข้าใจกันง่ายครับ เพราะว่าด้วยที่บอกที่ถามครับว่าเราก็แสดงด้วยกันมานานนะครับอยู่ด้วยกันมาหลายปีครับผมก็
อืม
พูดกันนิดนึงเราก็จะเข้าใจแล้วว่ากำลังจะแบบหมายถึงยังไงก็เลยทำให้มันไม่ได้ยากเกินไปครับคุยกันนิดนึงก็จะเข้าใจกันแล้วครับ
ใช่ครับ แต่แค่เหมือนซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบโอกาสครั้งแรกที่พวกเราแบบได้ลองแสดงนำกันจริงๆก็อาจจะมีความท้าทายหลายๆอย่างมากหน่อยแต่ก็วันนี้ก็ดีใจมากๆที่แบบนายกับพี่แม็กผ่านมาได้แล้วนะครับก็อยาก
ครับ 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 ใช่ครับก็โอ้สุดยอดครับ
อืม
อ่ะทิ้ง
โอเค
อยากให้รอเลย
ท้ายอยากจะขอบคุณแบบพี่ๆทีมงานแฟนๆที่เรา
ครับ
โอ้ย
รอคอยกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็
ใช่ครับ
ครับ
เอาฝากผลงานกันเลยครับผม
ครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมทางพี่ออฟนะครับที่
ใช่ครับ
ผลิตซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับผมขอบคุณ
อืม
นักเขียนนะครับแบมแบมแล้วก็ครูไมค์นะครับผมที่ขัดเกลาให้ออกมาเป็นบทของซีรีส์นะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับแฟนๆของพวกเราทุกคนนะครับผมที่คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจ
นะครับ
support พวกเราเสมอนะครับ ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับดื้อเฮียก็หาว่าซนนะ
ใช่ บอกเลยว่าทุกคนเต็มที่มากจริงๆครับทุกทีมแบบ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ทุกคนในกองจริงๆอ่ะแบบ
สุดๆครับใช่
มันมาจากแรงเหงื่อแรงใจพวกผมจริงๆก็อยากฝากด้วยนะครับดื้อเฮียก็หาว่าซนครับ
ครับ ครับ
อืม
เรียบร้อยครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เย
ครับ
ครับ
คร้ับ
ครับ
ขอบคุณมากครับนี่ครับ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนลูกเออ
เย้
ได้ครับ
ครับ
คุยกับน้องได้นะเด็กๆทุกคนคุยกับน้องได้
ข้างบนนะนะ
ครับ
เป็น ได้ไหมครับถึงกันบ้างโอเคไหมแม่
กล้องนี้นะคะ
กล้องนี้
ครับ
ครับ
กล้องนี้ค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ต่อกล้องทีเดียว
ครับ
ขอท่าดื้อๆหน่อย ขอท่าดื้อๆหน่อยได้ไหม
ท่าดื้อ
หยุมหัวมานี่มา
หยุมหัวถ้าดื้อมากถ้าดื้อ
มานี่มามา
โอ้โหรัวถอดมา
มากเลยหยุมหัว
หยุมหัว
โอเคขอบคุณครับ
หยุม
AirDrop นะ ได้รูป AirDrop นะ
AirDrop ได้ลูกแล้ว AirDrop นะ
ไม่ถามเมื่อกี้ได้รูป AirDrop นะ
เมโลนี่ขวัญนะทุกคนกดส่งได้เลย
ครับต้องการนะ
ครับ
ไปกด AirDrop ให้กูด้วย
กล้องนี้หน่อยค่ะ
เป็นไงบ้างทุกคนต้ม
หนูฝั่งนู้นก่อนลูกฝั่งนู้นก่อน
ฝั่งซ้ายก็
ครับ
happy ไหมโอเค
โอเคนะ
อืมอันนี้เนี่ย
ดีมากโอเค ฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วไล่มาตรงกลางลูกขอบคุณค่ะ
ครับ
ถามทะลุทะลวงมากดูแบบนะน้องต้องถามมา
ครับ
ครับ
ก็ครบไง เออ
พี่พีดูไหม
คม
ดูไหม
ท่าไหนดี
มาเสร็จแล้วฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ลูก
ย้อนไง ชอบดูในไอชีอี อ่า มันจะคมชัดแบบโฟร์
เออมันจะคมช้าแบบ
เค
มันมี uncut อันใจ
เออ ใช่
ครับ
ก่อนไปก็ดูช่องวันก่อนดูสดก่อน
ครับ
อ้าวไม่ดูอีกแต่ดู uncut เลย
อ่ะฝั่งนี้เดี๋ยวลูกฝั่งนี้เดี๋ยว
หนูข้ามช็อตเลย
ฝั่ง
นะครับ
ขวาฝั่งขวา
อะไรครับ น็อก
เฮียจะไม่กินมา เฮียจะไม่กินมาแล้ว
จริงปะ
ในใน เฮียจะไม่กินมา
กล้องนี้นะ
ครับ
ครับ
เรียบร้อยไหม
หน้าดื้อๆหน่อยนะดื้อๆหน่อย
ยุมหัวเลยลูก
เออเดี๋ยวทำทำ
เดี๋ยวผมทำทำใหม่ไม่เป็นไร
ผมทำทำใหม่
ให้ทำผมใหม่ซะแล้ว
ไม่ถึง
สองคน
ไม่ถึงคนเดียว
ได้ครับ
ขอกล้องนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสองอีกเคหนึ่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ที่
ได้ครับ
ดูดิ
ฮะเอาแนวตั้งอีกเหรอ
ได้พี่ฟิวเรา
ลำลำบาก
จะให้ติดคำว่าดื้อเฮีย
อ๋อโอเคสองคนมากล้องนี้นะหนึ่งสองอีกทีนะ
เป็นช่างภาพ
ขอบคุณค่ะ
สวยเว้ย
ครับ
พอจบ
ดอกแม่ดอก
ครับ
แกดอกไปจบ
นี่คือสะสมรอบที่แล้วได้ของนี้มาแล้วก็ต้องได้ของ
นี่เฮียเหรอ
ใช่
เรื่องต่อไปอะไรดื้ออะไรอะไรเฮียคะ
พวกเราค่ะ
ถูก
ชัวร์ไหมชัวร์
ชัวร์ ขายไปมา
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยไหมคะทุกคน
ขอบคุณแรงหนึ่งทีนะ
บูมแมลง ฝั่งฝั่งท้ายโอเคท้ายโอเคไหมลูก
ยังมีเวไหมแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
โอเค
มูมาลิ
ท่าไหม
บูมแมลง
โอเค
มะเร็งแล้วหนึ่ง
เราใช้เวลาแบบ
คุ้มค่ามาก
พอดีมาก จริง
เก่งมากทุกคน
เอาได้ครับ
ไม่ไปแล้วค่ะเลิกเขาสัมมาแล้วมั้งแม่
เขาสั่งแล้วทรีทูไลฟ์เรียบร้อยแล้ว
วิดีโอดื้อที่สุด
แล้ว
สองไปค่ะ
สามโมงสี่สิบห้านะคะที่จะให้เข้ามา